วันนี้นะคะก็พบกับช่อง เครกุ๊ก Story ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันเสาร์เรามีโอกาสได้มานั่งเป็นแม่ค้าดีกว่านะคะ เราจะมาดูว่าหน้าร้านเราเนี่ยมีขนมอะไรบ้างที่เด็กๆนิยมกิน เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ โซนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นขนมของเด็กๆหมดเลย แต่ว่ารู้ไหมว่าเด็กๆอ่ะเขาหยิบอะไรกันมากที่สุด เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าสินค้าตัวไหนขนมตัวไหนที่เป็นยอดฮิตที่สุดเลยนะคะนี่ตัวนี้เลยนะคะมันชื่อว่าอะไรเนี่ย ตัวนี้เลยนะคะ ขายดี ขายดีมาก ซึ่งเอามาเห็นเอามาลงแป๊บเดียวนี่หมดเลยนะคะ กัมมี่คัพเค้กนะคะบล็อกลูกอมเคี้ยวหนึบค่ะ กัมมี่เพชรนะคะ ขนมเคี้ยวหนึบเหมือนกัน อาเมะนะคะ โคอะไรโคคาโคล่าโคลาโคคาและอะไรคะเนี่ย นี่เมนทอนนะคะ เมนทอน และที่อยู่ใกล้ๆนี้เลยนี่อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ ถ้าเดาไม่ผิด และนี่เลยค่ะยูปี้พิซซ่า เคยกินไหมคะ เราก็เป็นเมื่อก่อนไม่มีขนมแบบนี้นะ เด็กๆทุกวันเนี้ยเขาเรียกว่าสามารถเลือกกินได้ แล้วทุกอย่างที่วางอยู่บนโต๊ะนี้นะคะท่านผู้ชม 5 บาทหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเด็กๆซื้อน่ะก็คือ 10 20 30 40 นี่ก็แค่ 45 บาทเต็มโต๊ะแล้วอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าขนมที่อยู่ข้างในน่ะมันเป็นแบบไหนกันบ้าง วันนี้เราจะมาดูขนมยอดฮิตที่ขายดับขายดี <laughs> ขายดับขายดีนะคะ ที่อยู่หน้าโรงเรียน มีอะไรกันบ้าง ในสัปดาห์นี้ก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ3 6 7อะไรเนี่ย <laughs> 3 6 7 9สิเนาะตกเลขหรือเปล่าวะมีอยู่ทั้งหมด 9 อย่างนี้นะคะสำหรับคนไหนนะคะที่บ้านนะอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญเลยนะจ๊ะอยู่หน้าโรงเรียนนะพิกัดนะ ก็เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็นำเสนอขนมยอดฮิตไปทั้งหมด 9 อย่างนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคนไหนที่เป็นคนที่